วันนี้นะคะก็จะมาเยี่ยมบ้านอานะคะ มาเยี่ยม อานะคะที่บ้านนะคะ ก็ที่บ้านอาก็จะปลูก ต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเลยนะคะ พืชผักสวนครัวผลไม้เดี๋ยวเราไปชมบ้านอากันค่ะว่าอาเขาปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ ไปกันค่ะ วันนี้มาเยี่ยมบ้านอานะคะ มีต้นมังคุดด้วย นี่มังคุดเต็มเลย ต้นมังคุด ชมนี่สัปปะรดที่เราปลูกที่บ้านที่กรุงเทพก็มีแบบนี้ สัปปะรด น้อยหน่า ยังลูกเล็กอยู่นะคะ นี่ และ อันนี้ใบ พลูไว้กินกับหมากนะคะ คนแก่ไว้กินกับหมาก บ้านอาปลูกผักสวนครัวเต็มเลยค่ะ นี่มะเขือพวง มีละมุดด้วย ละมุด แต่อันนี้ยังไม่สุกนะคะ นี่ ละมุด แล้วก็ไก่ค่ะ นี่ก็ไก่ เวลาเรา มาเกาะนะคะ ก็มาเยี่ยมญาติญาติบ้านญาติญาตินะคะ นี่ก็พริก พริก พริก ดาวเรือง ทิพย์
ดู น้ำยังไม่ได้อาบเลยสว่างขึ้น มัวแต่กวาดขยะไอ้ทำโน้นทำนี้ แต่ละวัน
สำหรับเอาไปกินผุหมากพลู
<laughs> บ้านป้าจีแดง ตั้งแต่ติดชอบมากหมากพลู
ได้ใบพลูกลับบ้าน
<laughs>
แต่ที่ตอนนั้นนะเป็น ที่นี่กันนั่นไม่เป็นเนี่ยก็ไม่เป็น นั่นกันและกันอย่างน้อย
ที่กรุงเทพก็ไม่ได้มีคนกินนะ ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีคนกินกรุงเทพไม่เหมือนเกาะพะงันมี อังเคียนทุกบ้านเลย
ได้หมากได้ชะพูเอ้ยได้ใบพลูไปฝากเจ๊จี กลับบ้าน กลับบ้านกันจ้า